สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเด็กๆมาพบกับคุณครูออยนะลูกในรายวิชาที่มีชื่อใหม่ๆเลยนะคะซึ่งอยู่ในตารางเรียนของเด็กๆค่ะและสำหรับนักเรียนชั้นป .1 แล้วก็ป .2 นะคะเด็กๆจะได้พบกับคุณครูออยในรายวิชา lab นะลูกนะซึ่ง lab นะคะมีตัว L ตัว A แล้วก็ตัว B น้องป .1 และพี่ป .2 จะได้เรียน lab กับคุณครูออยลูกเป็นกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการทดลองการสำรวจแล้วก็การประดิษฐ์นั่นเองค่ะลูกแต่สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะเดี๋ยวครูออยนะคะก็จะมาอธิบายคำว่าวิทยาศาสตร์แล้วก็มาปลูกฝังนิสัยของการเป็นนักวิทยาศาสตร์ให้กับเด็กๆนะคะเด็กๆเดี๋ยวสำหรับการทดลองหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาพบกันที่โรงเรียนนะคะเรามาเริ่มดูเนื้อหาที่ครูออยเตรียมมากันเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้เป็นการบอกเล่าเรื่องราวให้เด็กๆเข้าใจกันก่อนนะลูกเปิดโลกวิทยาศาสตร์ของเรานะคะเด็กๆรู้ไหมคำว่าวิทยาศาสตร์คืออะไรซึ่งวิทยาศาสตร์เราเรียนแล้วนะคะในป .1 แล้วก็ป .2 เนื้อหาบทเรียนนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละระดับชั้นโดยวิทยาศาสตร์ สิ่งแรกที่นักเรียนนึกถึงจะนึกถึงการทดลองแต่วิทยาศาสตร์ไม่ได้มีแค่การทดลองจะมีการสังเกตและการประดิษฐ์ด้วยแต่หลักสำคัญนะคะนักเรียนอย่าลืมเด็ดขาดเลยวิทยาศาสตร์เวลาจะทำอะไรต้องมีขั้นตอนมีกระบวนการเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระบวนการนะคะทางวิทยาศาสตร์นั้นมีอะไรบ้างค่ะข้อที่1นะคะจะต้องมีการกำหนดปัญหา ข้อที่2คือการตั้งสมมุติฐาน ข้อที่3คือการออกแบบและทำการทดลอง ข้อที่4คือการวิเคราะห์ผลการทดลองนะคะ ข้อที่5สรุปผลการทดลองเดี๋ยวครูออยจะย้อนกลับไปที่หัวข้อกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีอยู่ทั้งหมด5ขั้นตอนนะลูกขั้นตอนที่1คืออะไรคะขั้นตอนที่1คือการกำหนดปัญหา ถัดมาขั้นตอนที่2คือตั้งสมมุติฐานสำหรับคำว่าตั้งสมมุติฐานนะคะก็คือการที่เรานะลูกคาดคะเนคำตอบเอาไว้ล่วงหน้านะคะซึ่งคำตอบที่เราคาดคะเนเอาไว้เนี่ยอาจจะผิดหรือถูกก็ได้เพราะว่าเราตั้งเอาไว้ก่อนเราคิดเอาไว้ก่อน จากนั้นเราพอได้ปัญหาแล้ว ตั้งสมมุติฐานต่างๆเอาไว้แล้ว เรามาทำการออกแบบค่ะ ว่าเราจะทำการทดลองอย่างไร ซึ่งก็ตรงกับข้อที่ 3 ออกแบบและทำการทดลอง จากนั้นนะคะพอเราทดลองเสร็จ เรานำผลการทดลองมาวิเคราะห์ ซึ่งตรงกับข้อที่ 4 วิเคราะห์ผลการทดลอง หลังจากที่เรากำหนดปัญหาตั้งสมมุติฐานนะคะ ออกแบบทำการทดลอง แล้วก็วิเคราะห์ผลการทดลอง จากนั้นเราก็จะเข้าสู่ขั้นที่ 5 สรุปผลการทดลอง นอกจากนี้ในบางกิจกรรมหลังจากที่เราสรุปผลการทดลองแล้วนะคะ ยังจะต้องมีการนำเสนอด้วย ซึ่งลักษณะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เหล่านี้ได้มีในแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ของนักเรียนแล้วด้วยนะคะ ถัดมาเรามาดูความหมายของวิทยาศาสตร์กันลูกสำหรับความหมายของวิทยาศาสตร์เราพูดกันง่ายๆเลยลูก ก็คือการที่เรานะคะทำอะไรต่างๆนานา แต่ต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนสามารถพิสูจน์ได้นั่นเองค่ะ และนักเรียนนะคะจะเรียนวิทยาศาสตร์ได้อย่างมีความสุขนั้นนะคะ เราจะต้องอาศัยองค์ความรู้อะไรบ้างเรามาเริ่มดูกันเลย ข้อ 1 นักเรียนจะต้องมีการสังเกต จากการสังเกตแล้วข้อ 2 เราต้องตั้งคำถามนะคะ จากนั้นข้อที่ 3 เราต้องรู้จักคาดคะเนคำตอบ เราจะต้องทำการทดลองในข้อที่ 4 และข้อที่ 5 เราจะต้องร่วมกันอภิปรายก็คือพูดคุยกันในกลุ่มนะคะ เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นทักษะสำคัญที่ครูออยอยากจะฝากเด็กๆนะคะ ในการเรียนแลบซึ่งแลบจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ก็จริงลูก แต่จะเป็นการเรียนในลักษณะของกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทดลอง การสังเกตแล้วก็การประดิษฐ์ เดี๋ยวนักเรียนจะได้เข้าไปเรียนในห้องวิทยาศาสตร์ทำการทดลองนั่นเองค่ะ เราจะต้องมีทักษะข้อ 1 เลยคือการสังเกต ข้อ 2 คือการวิเคราะห์ และข้อที่ 3 นะคะ จะต้องตั้งคำถามสำคัญนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น 3 ข้อตรงนี้นักเรียนจำให้ดีนะลูกนะสำหรับทักษะการสังเกตเป็นอย่างไรเรามาเริ่มดูกันเลย ยกตัวอย่างเช่น ให้เราดูนะคะร่างกายของเรา พอเราสังเกตเราจะพบว่าเด็กๆหรือทุกคนนะคะต่างมีประสาทสัมผัสทั้ง 5 หรือที่เราเรียกว่าอวัยวะรับสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นตานะคะ หู จมูก ปาก ซึ่งภายในปากก็จะมีลิ้นคอยรับรส และนอกจากนี้ก็จะมีมือคอยหยิบจับสิ่งของ นี่คือตัวอย่างของทักษะการสังเกต หรือเด็กๆนะคะจะสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวเรา แล้วเกิดคำถามเช่น ทำไมพัดลมไม่มีชีวิต แล้วพัดลมถึงเคลื่อนไหวได้ ทำไมเราต้องรับประทานอาหารและน้ำนะคะ นี่คือสังเกตแล้วเกิดคำถามนะลูก เดี๋ยวเราไปดูทักษะต่อไปกันเลยนะคะ รอเลยนะลูกนะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของ การชิมรสหรือรับรส ซึ่งครูออยนะคะก็อาจจะมีมาให้นักเรียนดู คือมะนาว นอกจากมะนาวจะมีลูกกลมสีเขียวแล้วนะคะ เรายังสามารถใช้อวัยวะสัมผัสทั้ง 5 ของเราเนี่ยได้แตกต่างกัน เราใช้ตาในการดูทำให้เห็นว่าผลของมะนาวนะคะ หรือลูกของมะนาวเนี่ยกลม และเขามีสีเขียว พอเราใช้มือสัมผัสเราจะพบว่าผิวเรียบ ใช้จมูกไปดมจะพบว่ามีกลิ่นนะคะ แล้วก็ถ้าเรานะคะลองชิมรสนะคะ จะพบว่ามะนาวนั้นมีรสเปรี้ยว ซึ่งอวัยวะที่เรารับรสคืออะไรลูก คือลิ้นนั่นเองค่ะ นี่คือใช้การสังเกตแล้วเกิดคำถามนะคะ ถัดมาเป็นทักษะการวิเคราะห์ ทักษะการวิเคราะห์จะเป็นในส่วนของการแยกแยะลูกเพื่อให้ได้คำตอบ ยกตัวอย่างเช่นให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะ สีไม้ เราจะพบว่าเพียงแค่เราดูด้วยตา มีสีแตกต่างกัน และรู้ด้วยว่าแท่งไหนสั้นแท่งไหนยาวที่สุด และแท่งไหนบ้างที่มีความสูงเท่ากัน นี่คือเรียกว่าการวิเคราะห์นะคะ ครูออยไปต่อนะลูก หลังจากที่เราวิเคราะห์ ถ้าเรานะคะเรียงลำดับจากแท่งที่สั้นไปหาแท่งที่ยาว เราก็จะได้ผลตามนี้นะคะลูก ถัดมาคือทักษะสุดท้าย ทักษะการตั้งคำถามสำคัญ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวอย่างกันเลย สำหรับการตั้งคำถามสำคัญนะคะคำถามคือสิ่งที่เด็กๆสงสัย แล้วต้องหาคำตอบเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นคำถามไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน เพียงแค่เราสังเกตสิ่งต่างๆ หรือสัมผัสหรือรับรสนะคะต่างๆ นานาของสิ่งของ แล้วเราเกิดการตั้งคำถาม แต่พอมีคำถามแล้ว เราจะต้องเกิดการเรียนรู้ ซึ่งเราจะต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง นะคะสำหรับการหาคำตอบด้วยตัวเอง ไม่ใช่ว่าครูออยจะให้นักเรียนไปหาคำตอบ แล้วครูไม่บอกอะไร เด็กๆสามารถมาถามมาปรึกษาหรือครูออยอาจจะให้ แนวคิดในการหาคำตอบให้แนวทางในการหาคำตอบ จากนั้นจะเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆได้หาคำตอบด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไงลูก ในส่วนของแลบนะคะ วันนี้จะยังไม่มีกิจกรรมให้ แต่ครูออยนะคะ ได้มาให้ความรู้นักเรียนแล้วว่า วิทยาศาสตร์คืออะไร และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่ 5 ขั้นตอนนั้นมีอะไรบ้าง ใครลืมสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ และสำคัญนะคะ การที่เราจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือรักในการเรียนวิทยาศาสตร์ เราจะต้องมี 3 ทักษะสำคัญ ข้อ 1 คืออะไรลูก ข้อ 1 คือทักษะการสังเกต ข้อ 2 คือทักษะในการวิเคราะห์ และข้อที่ 3 นะคะ คือทักษะในการตั้งคำถามสำคัญนั่นเองค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ครูออยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ